โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมนะก็นี่อยู่กับผมฟรีโต้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ในวันนี้ทุกคนนะผมก็จะมาช่วยพี่หวานนะครับด้วยการเป็นร่างเป็นอากินะครับหรือว่าอาคินั่นเองนะครับทุกคนนี่คือหน้าตาของมันนะครับผมก็คืออ่าหน้าตาของอาคินะครับรู้สึกว่าจะมาจากเรื่องเชนซอแมนนะทุกคนนะก็นี่ผมมีอีกร่างนึงให้ทุกคนดูก็คือนี่เป็นร่างที่อ่าเป็นปีศาจปืนปะรู้สึกว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าจะมีสองร่างนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาช่วยพี่หวานเองนะทุกคนแต่ว่าพอเป็นปีศาจปืนคือผมจะมาแกล้งพี่หวานนะครับก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยไปกันถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยโอ้
อ๋อจะเปิดคลิปแบบ story ใช่ปะ
ยน่าเบื่อจริงๆ ทำไมในเกาะอันนี้ไม่เห็นจะมีอะไรให้เล่นหรืออะไรที่น่าสนใจเลยอ่ะนี่โอ้โหแล้วมาเล่นในเกาะคนนี้คนเดียวตั้งนานแล้วนี่มาเอาชีวิตรอดตั้งนานแล้วนะเนี่ยเพื่อนก็ไม่มีสัตว์แบบสัตว์ก็มีแต่สัตว์น่าเบื่อน่าเบื่อตัวละครก็มีแต่ตัวละครเดิมๆมันมันน่าเบื่อจังเลยเนี่ย
อ๋อคืออยาก
สงสัยต้องโทรแจ้งโมจังให้แบบว่าเอาตัวละครใหม่ๆเข้ามาเล่นบ้างแล้ว
อยากเจอตัวละครใหม่ๆได้ได้ได้อยากได้ตัวละครใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยเอาเหอะบ่นไปเดี๋ยวเขาก็บอกว่าหาว่าแก่เร็ว
เดี๋ยวฉันจะให้
เอาเหอะเดี๋ยวไปหาอาหารกินดีกว่า
เอ่อ ตัวละครที่เธอไม่เคยเห็นแล้วกันนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อึบ โอ้ยบ่นเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวก็แก่เร็วอายุสั้นอีกเออสิเฮ้ย
นี่ไงตัวละครที่ต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง โมจังโมจังชอบโมจังชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเล่นในป่านี่ตั้งนานไม่เคยเจอสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้เลยทำไมอยู่ดีๆมันถึงมาเจอได้เนี่ย
<laughs> ว่าจะไม่ว่าจะไม่แกล้งแล้วว่าจะไม่แกล้งแล้วนะ
มันตามมาหรือเปล่าเอ้ย เสียงมันใกล้มากเลยไม่
ว่าแต่เลือดเลือดมันเท่าไหร่ตัวนี้
น่าใช่แล้วมั้งเอ้ย
อุ้ย มันเดินเร็วมากอ่ะ
เสียงมันโอ้ยโอ้ยเสียงมันใกล้มากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มาเล่นตั้งนานไม่เห็นจะมีอะไรเลยทำไมทีนี้ถึงมีล่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ก็บอกมันน่าเบื่อไม่ใช่เหรอเออ
ว่าแต่ เดี๋ยวนะจำทางกลับบ้านไม่ได้อะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหแล้วสร้างมาตั้งนานแล้วลืมจำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้
นี่ไงก็อยู่อยู่หลังนี้ไปก่อน <laughs> อยู่นี่ไปก่อนได้นะ
เอิม เอาไงดีวะเนี่ย สงสัยต้องใช้วิธีโบราณในการต่อบล็อกขึ้นโอเคหาที่สูงที่สูงก่อนแล้วกัน
<laughs> วิธีโบราณ
ปึ๊บ หวังว่าเจ้าแก๊สจะไม่เห็นแล้วนะเออมันน่าจะ
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
บินไปที่อื่นแล้วมั้งคิดว่านะโอเค
อ่าฉันเอาไดมอนด์ไปให้เธอแล้วกันนะเม็ดหนึ่งถือว่าฉันใจดีนะอ๋อ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ ปิ้ว
เออโอ้โหแล้ววิ่งมาสไกลซะด้วยวิ่งข้ามมาตั้งหลายภูเขาให้ตายเหอะจำจำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้แต่เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรโอ้โห
ปิ้ว กระโดดลงไปแบบไม่สนเจ็บโอ้ย
เราไม่น่าโลภมากเลยเกือบตายแล้วเชียว
<laughs>
เดี๋ยวแต่ว่าทำไมถึงมีเพชรล่ะโอ้โหตั้งแต่เล่นเอาชีวิตรอดมา
เมื่อคนเราโลภนะครับเรา เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่เคยมีเพชรไม่เคยได้เพชรขุดเพชรก็ไม่เคยเจอและโชคร้ายด้วยสิออกจากบ้านมาไม่ได้เอาอุปกรณ์มาสักอย่างเลยเอามาแต่ตัวเปล่าเฮ้ยพวกของที่ขุดหรือว่าชุดเกราะก็อยู่ในนั้นหมดเลยอยู่ที่บ้านหมดเลยแต่จำทางกลับบ้านไม่ได้เอาไงดีกับชีวิตดีวะเนี่ยทำไมมันถึงได้โชคร้ายขนาดนี้เนี่ยทำไมชีวิตถึงได้รันทดขนาดนี้
จะเห็นบ่นะ
เฮ้ยเอาวะโอ้แล้วมืดแล้วด้วยสงสัยต้องเดินตามทางไปก่อนแล้วกันถึงจะแบบว่าถ้าเจอบ้านก็ค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวขุดไม้ก่อนไม้ยิ่งมีน้อยๆอยู่ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค ฮึบเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวของจริงปะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกทองขยับได้บล็อกทองบินได้
บล็อกเพชรไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อะไรวะน่ะเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นวะน่ะเดี๋ยวลองลองตามมันไปหน่อยสิมันอาจจะต้องการให้เราตามมันไปหรือเปล่า
อืม ไม่อะฉันก็แค่อยากจะโยนทิ้งอะนะ
หรือว่ามันจะเป็นบล็อกทองที่มีชีวิต ไม่รู้ละไม่รู้ละเดี๋ยวตามไปก่อนแล้วกัน
ผมก็ได้เวลาที่เราต้องแปลงร่างเป็นดาคิอะทุกคนตอนนี้มีซอมบี้มีซอมบี้มาทำร้ายพี่หวาน
เออ มันให้ตามไปทางไหนเนี่ย เออ
ดาคิใช้อาวุธอะไรอะ
อะไรวะเนี่ยมันตามมันให้ไปทางไหนเนี่ยหรือว่าจะไปทางนู้น
ดาคิเป็นโพไซดอนเนี่ย ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นเอ่ออาคินะครับดาคิอะไรล่ะเออ
เออ โอ้ย โอ้ยกระสือกระสือโอ้เจอกระเบกระเจอกระกระสือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะไปหาทางนั้นไม่ได้ไม่งั้นเราตายแน่ๆไหนสิไม่เห็นจะมีเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวไล่เก็บอาหารก่อนแล้วกันหิวก็หิว
ผมจะแอบแอบแอบเดินตามแล้วกัน
อาหารก็น้อยโอ๊ยโอ๊ยตกใจหมดเลยนายเป็นใครเนี่ยเฮ้ยแอปเปิลฉันนะเว้ยแอปเปิลฉันเอาไปแอปเปิลฉันคืนมา
เฮ้ยเฮ้ยจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
เฮ้ยนายเป็นใครเนี่ย
จะรีบไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยโจรขโมยแอปเปิลโจรขโมยแอปเปิลโอ๊ย อะไรอ่ะเฮ้ย
นี่
เฮ้ยนั่นเขาปกป้องเราเหรอนี่เขาฆ่าซอมบี้เพื่อช่วยเราเหรอเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะนั่นนายเป็นเจ้าของบล็อกทองเหรอต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้ฉันก็เห็นบล็อกทองแต่ว่าเห็นมันขยับได้หรือว่านายจะเป็นบล็อกทองซะเอง
พอ พอดีฉันหิวน่ะ
อย่าบอกนะว่านายแปลงร่างเป็นบล็อกทองได้อ่ะ
ขอแอป
พอดีฉันหิวน่ะ
เปิลหน่อยบล็อกทองอะไรเป็นบล็อกเพชรไม่ใช่เหรอ
อืม ขอแอปเปิลหน่อย
พอดี
เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะก็ได้ก็ได้เออไปกินเถอะ
บล็อก ทองมันลอยมาอีก
เฮ้ย ฉันก็หิวเนี่ยทำไงดีแล้วเนี่ยอาหารก็ไม่เคยพอกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยอิ่มพอดีบล็อกทองมันลอยมาเองใช่เหรอบล็อกทองบล็อกเพชรหรือเปล่าน่าจะบล็อกเพชรเออแล้วนายเป็นใครมาจากไหนเนี่ยไอ้หนุ่มทำไมถึงมาอยู่ในป่าคนเดียวล่ะ
ไอ้หนุ่ม
สวัสดีฉันดาชิเพชรใช่มันคือเพชรดาชิเหรอเออคือฉันต้องแนะนำตัว
เฮ้ยดาคิเลยอาคิวะอาคิ อาคิ
ตัวเองกลับใช่ไหมเนี่ยเออ
ฉันลืมชื่อฉันลืมชื่อ
หวัดหวัดดีหวัดดีฉันชื่อน้ำหวานอาคิฉันลืมชื่อลืมชื่อตัวเองด้วยเหรอ โอเคโอเคฉันชื่อน้ำหวานนะยังไงก็นายก็ไปตามทางนายเถอะฉันฉันจะไปหาอาหารกินแล้วฉันไม่มีอาหารจะให้นายแล้วนะเว้ย
<laughs> ฉันไม่เคยเจอ
โอเค อาหารอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วอาหารก็มีนะเอ้ยนี่ไงโอเค
ผู้หญิง ที่สวยเท่าเธอ
แล้วอาหารยิ่งหายากๆอยู่แล้วบ้านก็ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอเนี่ยโอ๊ยทำไงดีเนี่ยให้ตายเหอะฉันไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยเท่าเธอมาก่อนอืมขอบคุณนะแต่ก็ฉันไม่เชื่อใจพวกผู้ชายปากหวานหรอกเพราะว่าพวกผู้ชายปากหวานนะเชื่อใจไม่ได้เลยสักคน
มาก่อน <laughs> เอ้ยทำไมคิดอย่างนั้นนะหวาน
มีแต่พวกหน้าไหว้หลังหลอกไม่มีใครเชื่อหรอกไม่คำสวยหรูแค่นั้นแหละเฮ้ยเออเฮ้ อะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วโอ้ยโอ้ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะนายจะปกป้องฉันทำไม โอ้ยฉันเห็นนายปกป้องฉันหลายรอบแล้วโอ้ยโอ้ยบูตัวทำไมมัน monster เยอะจังเลยวะเนี่ย ให้ตายเถอะลุงนี้ไม่น่าออกมาตัดไม้หาหาไม้ที่ป่าเลยน่าจะนอนอยู่บ้านซะให้ตายเถอะออกมาแล้วก็หลงทางหลงทางไม่พอมาเจอ
นะปกป้องผู้หญิง
monster แล้วมาเจอคนแปลกๆอีกแต่ก็ยังดีที่เขาช่วยเรานะยังก็ต้องขอบคุณเขาแหละโอเคยังไงก็สู้ๆนะพ่อหนุ่มขอบคุณนะแต่ว่าฉันคงต้องไปแล้วเพราะว่าฉันต้องตามหาบ้านตัวเองให้เจอ สงสัยภารกิจจะต้องตามสงสัยภารกิจจะต้องเป็นการตามหาบ้านตัวเองแล้วแหละฉันไม่ไหวแล้วเหนื่อยเออเอาไงดีวะเนี่ยเออเอาอาหารหน่อยไหมนายน่าจะกินอาหารน้อยเกินไปเมื่อกี้เออเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ๊ย
นี่แปลงร่างเลยขอเขียนบทขึ้นมาเองขอเขียนบทขึ้นมาเอง
อะไรกันเนี่ย นาย นายเป็นใครเนี่ยนายใช่คนเมื่อกี้จริงเหรอไม่น่าใช่หรือเปล่าคนเมื่อกี้เขาเขาไม่ได้มีปืนที่หัวหรือว่าที่มือเหมือนนายนะ ฉันคือใครสาวน้อยฉันจะรู้ไหมเนี่ยนายก็แปลงร่างต่อหน้าฉันเมื่อกี้เนี่ยฉันจะไม่รู้ได้ไงแต่ว่าตอนแรกร่างนายไม่ได้เป็นงี้ร่างนายชื่ออาอาคิใช่ร่างนายชื่ออาคิอะไรอะเอาไปเอาเอาไปทำไมอะเอาเอาไว้ทำไมเนี่ยที่นี่อันตรายก็ถูกอะโอเคเอาไว้ก็ได้ขอบคุณมากแล้วอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วอาหารก็เต็มตัวเลยเอาออกหน่อยก็ได้เอออันนี้อ่ะอันนี้โอ้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้
นี่นี่ฉันแบบเป็น sniper นะฉันเป็น sniper นะ
อ่ะทิ้งทิ้ง อ๋อขอบคุณมากนะอันนี้ให้ยืมเหรอแล้วมันใช้ยังไงเนี่ยไม่เคยใช้ปืนมาก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือซูม ซูมแล้วอะไรต่อเนี่ยมันใช้ยังไงเนี่ยมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้เกือบตายแล้วเชียวแค่เดินผ่านเองอ่ะต้องถึงขั้นยิงกันเลยเหรอโอ๊ยอุ้ยจะตายอย่าเดินมาทางปืนสิก็ไม่รู้นี่นะก็เมื่อกี้ก็เดินสำรวจเฉยๆอ่ะแต่เมื่อกี้เกือบตายจริงๆอุ้ยตัวนั้นฮึบไหนสิปึ้งปึ้งอุ้ยอ๋อกดยิงงี้นี่เอง
อย่าเดินมาทางปืนสิ เอ้ยเก่งมากหวาน
กฎข้อแรกของการใช้ปืนเอ่ออ่ะฮะคือจริงๆฉันก็ไม่เคยใช้ปืนมาก่อนหรอกแต่ก็เท่ดีนะเจ๋งดีไหนลองดูซิมันซูมได้ไกลแค่ไหนและฆ่าได้ไกลแค่ไหนเนี่ยต้องหา monster เหมือน monster แถวนี้จะไม่มีเลยนะเอ้ยนู่นไง
แล้วนี่ปืนอะไรนี่ปืนอะไรทุกคน
จะโดนหรือเปล่านะอ้าว เฮ้ย monster หายไปต่อหน้าต่อตาหรือว่ามันจะไป
ปืนที่เท่อะ
spawn ที่อื่นแทน โอ้งี้นี่เองกฎข้อแรกของการใช้ปืนคือห้ามเดินผ่านปืนเหรอโอ้อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้มีแต่ปืนทั้งนั้นเลย
ห้ามเดินไป
เออมันคือปืนอะไรบ้างวะเนี่ย
ที่
อันนี้คือปืนอะไรอ่ะห้ามเดินไปที่ปืนชี้โอเคแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าปืนชี้ไปทางไหนแล้วว่าแต่ปืนนี้คือปืนอะไรอ่ะแต่ขอกินก่อนเอ้ยอะไรเนี่ยนี่ฉันไม่ได้เดินเลยนะนายเป็นคนยิงฉันเองต่างหากฉันก็เดินของฉันดีๆนายมายิงตูดฉันเองชี้ทางไหนจะรู้ไหมเนี่ย ชี้โอ๊ยอะไรเนี่ยฉันก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ทำอะไรเลยฉันจะตายแล้วเนี่ย
เนี่ย หลบแล้ว
เหลือใจเดียวเท่านั้นเอ้ยนี่ใช้ไงมันเหมือนปืนแรกหรือเปล่าปึ๊บเฮ้ย
เก่ง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยปืนนี่โหดว่ะทุกคน
เนี่ยหลบแล้วเก่งมากโอเคอ๋อนี่คือการหลบเหรอคือสอนการหลบโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ปืนนี้เจ๋งมากเลยอ่ะมันเป็นเหมือนปืนเลเซอร์มันเป็นเหมือนปืนไฟอะไรทำนองนั้น
พอดีฉันอยากเป็นมือ sniper ฉันอยากเป็นฉันอยากเป็นมือ sniper อ่ะเออ
อุ้ยโคตรเจ๋งเลยแล้วปืนนี้คืออะไรอ่ะแม็กแม็กสิบคืออะไรโอ้ยเสียงหูแล้วเสียงปืนนายน่าตกใจมากเสียงปืนดังมากๆเลยเราจะไม่ฆ่าสัตว์นะเราจะฆ่าแค่
นี่ปืนอะไร
monster เท่านั้นไหนสิปึ๊บอ๋อนี่คือปืนรัว ก็คือยิงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยใช่ไหมโอเคโอเคแล้วอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายยังไม่บอกฉันเลยทำไมถึงแปลงร่างได้หรือว่านายเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่านายเป็นเอเลี่ยนเหรอทำไมนายถึงแปลงร่างได้ล่ะน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยฉันไว้ใจนายได้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันมีพลัง
ไหนขอยิงเจ้าเป็ดที่อยู่ตรงนั้นสิ
วิเศษ
อุ้ยมีแมงมุมด้วยเหรอไม่รู้เลยเนี่ยยิงไปมั่วๆปึ๊บอย่าหนีฉันนะนี่แน่
เทสลากัน
อุ้ยมันต้องยิงลงข้างล่างมันถึงจะโดนมัน ปึ๊บต้องยิงยังไงวะเนี่ยปึ๊บเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนโอ้โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยปืนพวกเนี้ย ฉันมีพลังวิเศษอ๋อคือนายสามารถแปลงร่างได้ว่างั้นเถอะ
ใช
โอเคฉันก็พอ่เข้าใจได้อยู่หรอกอืม
พอดีฉันโหดมาก
แต่ว่ามาแปลงร่างต่อหน้าตาเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยปืนนายเจ๋งนี่จะขอซื้อต่อได้ไหมเนี่ยเผื่อฉันจะเอาไปป้องกันตัวเพราะว่าฉันอะหลงทางมาจากบ้านล่ะฉันหาทางกลับบ้านตัวเองไม่เจอฉันจะต้องตามหาบ้านตัวเองให้เจออะ
ให้ไปเลย
ถ้าฉันไม่มีอาวุธป้องกันตัวฉันต้องตายแน่ๆเลย ให้ไปเลยขอบใจมากขอบใจจริงๆแล้วก็ ฉันจากบ้านมาไกลแสนไกลแล้วฉันก็ไม่รู้แล้วด้วยว่าทางกลับบ้านฉันอยู่ทางไหนลองอันนี้ดูอันไหนอ่ะเฮ้ยปืนอะไรเนี่ยหน้าตาโคตรแปลกเลยปืนเลเซอร์เหรอ laser shotgun หรือเปล่าปุ๊บโอ้ย เฮ้ยนี่ปืนเลเซอร์แบบ shotgun แบบปืนอันนี้ลูกซองนี่
ผมอยากสร้างบ้านใหม่ให้หวาน
ให้ฉันสร้างบ้านใหม่ให้ไหมเฮ้ยจริงเหรอพูดจริงเหรอแต่ว่าบ้านเก่ามีของเยอะมากเลยดีเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรของอะหาใหม่ได้แต่ว่าบ้านอะกว่าจะสร้างได้ก็ยากเหมือนกันโอเคเอ๊ะอะไรอะโอ้ยเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวนะนี่ บ้านเหรอเฮ้ยโอ้โหแล้วบ้านโหลดแทบไม่ทันอุ้ยนี่บ้านโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก แหลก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 อันนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ยขอออกไปดูออกไปดูเต็มๆสิปึ๊บปึ๊บโอ้ my god นี่ไม่ได้เรียกบ้านแล้วเนี่ยเรียกบ้าน เรียกโคตรคฤหาสน์เลยนะเนี่ย
<laughs> ชอบมุกนี้มาทุกคนป๊าด
นี่ให้บ้านหลังนี้ฉันจริงเหรอเฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามันหลังใหญ่มากเลยมันเหมือนคฤหาสน์หรือว่า
ใช่ แต่ ฉันขออยู่ด้วย
ปราสาททำนองนั้นเลยใช่โอ้ขอบคุณมากเลยนะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณนายมากนายเป็นผู้มีพระคุณจริงๆโอ้ให้ทั้งปืนให้ทั้งบ้านด้วยแต่ฉันจะอยู่ด้วยอ่ะอืมแล้วบอกจะสร้างให้แล้วทำไมมาอยู่ด้วยกันล่ะอืมโอเคไม่เป็นไรเขาเป็นผู้มีพระคุณงั้นนายเอาซีกขวาไปเดี๋ยวฉันเอาซีกซ้ายแล้วกันคืออันเนี้ยฝั่งนี้คือบ้านนายส่วนฝั่งนั้นคือบ้านของฉันในเขาสำรวจบ้านสิโอ้อะไรวะเนี่ยมีทางขึ้นตรงนี้โอ้หลายชั้นหลายชั้นมากโอ้อะไรคืออะไรวะเนี่ยเอออ๋อตรงนี้คือเป็นตรงหอคอยเฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยฉันชอบชอบมากขอดูข้างบนสิอุ้ยฉันชอบมากเลยอ้าวอันนี้นายแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิมแล้วเหรอเอ้าเมื่อกี้ยังเป็นร่างแบบไอ้หัวนั้นอยู่เลยอะทำไมอยู่ๆถึงกลับมาเป็นอย่างนี้ล่ะแต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกฉันก็แอบตกใจที่นายมีปืนอยู่บนหัวแล้วก็อยู่ตรงมือนะเหมือนคนผ่าตัดศัลยกรรมอะไรทำนองนั้นเลย
เฮ้ย
โอเคไหนขอสำรวจไปชั้นบนสุดสิปึ๊บ ไหนมีอะไรมั่งโอ้แล้วมันหลายห้องมากเลยเนี่ยอยู่กันแค่สองคนเนี่ยโอ้แล้วมันจะไปอันนี้ได้ไงอยู่กันแค่สองคนจะไปอยู่ครบได้ไงเนี่ยตั้งหลายห้อง
เราอยู่ ห้องเดียวกันสิ
อันนี้คือห้องอะไรเอ่ยเราอยู่ห้องเดียวกันสิเอ๊ะทำไมต้องอยู่ห้องเดียวกันล่ะในเมื่อบ้านมีตั้งหลายที่หลายห้องแล้วเราก็โอ้โหแล้วบ้านตั้งหลังใหญ่แล้วจะอยู่ห้องด้วยกันทำไมไม่ได้ดิหญิงกับชายอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันอยากนอนกับเธอฉันกลัวผีไม่ได้โอ้นายน่ากลัวกว่าผีเยอะเลยตอนนายแปลงร่างน่ากลัวกว่าผีเยอะไม่ต้องพูดเลย
ฉันอยา ก นอน
แหมเอออืมนี่ไงแปลงร่างอีกแล้วโอ้โหอืมเอาเลยจ้ะเอาเลยแต่ว่าฉันไม่ยอมนอนกับนายนะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันไม่ได้เว้ยแม่ฉันสอนมาดีห้ามห้ามห้ามไหนดูซิมีห้องอะไรอีกไหนซิเอ่อก็มีห้องนอนทั่วไป
<laughs> ได้ได้ได้ มืดแล้ว ง่วง
มืดแล้ว
นอนกันเถอะ
มืดแล้วเหรอเมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลยเออว่ะมืดแล้วมืดอย่างเร็วเลยนอนกันเถอะนอนเหรอนายก็นอนห้องนั้นไปสิฉันจะนอนห้องนี้โอ้นอนแล้วนอนแล้วอืมรีบนอนล่ะเดี๋ยวฉันมันจะได้รีบเช้าเอ้ยเอ้ยนอนดิอุ้ยอะไรเนี่ยนายเข้ามาทำไม เอ้าไม่ได้นี่มันห้องของฉันนะจะต้องกลับไปห้องของตัวเองสิ
นอนด้วยนอนด้วย นอนด้วยนอนด้วย
ไม่ได้ อะไรเนี่ยก็ฉันบอกว่าห้องหนึ่งก็คือ
<laughs>
ก็คือห้องหนึ่งห้ามมาอยู่ห้องร่วมกันไม่ได้งั้นนายก็อยู่ห้องนี้ไปแล้วกันฉันจะไปอยู่อีกห้องหญิงชายอยู่ด้วยกันไม่ได้เว้ยให้ตายเถอะปึ๊บโอเครีบนอนเร็วเข้า
ได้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 แกแกทำอย่างนี้กับฉันใช่ไหมน้ำหวาน
นี่มันมืดแล้ว เอ้ยทำไมมันไม่เช้าสักทีเนี่ยนายนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลนายอยู่ไหนทำอะไรอยู่เนี่ยหลับหรือเปล่าเขาไปไหนแล้วเนี่ย รีบนอนสิมันไม่ยอมเช้าสักทีเนี่ยตายเถอะเฮ้ยไหนถ้านายไม่ยอมนอนนะฉันจะว่าอ้าว เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เดเฮ้โอ้โหบ้านบ้านของฉัน บ้านของฉัน เกิดอะไรขึ้นไม่นะบ้านของฉัน ไม่